นะคะ เดี๋ยววันหลังต้องมาทำคลิปอีกแล้วค่ะกล้วยกล้วยไม้ยายสังเนี่ยค่ะ เพื่อนสวยงาม มาเข้า เพียงรุ่นรถสักเป็นอย่าง เป็นยังไงจบแล้วเป็นยังไงความความรู้สึกแม่เพียงใจกันยายพูดหูหูกันมาแล้วยายพูด แม่เพียงใจขึ้นแล้วก็ประมาณนี้ละอ่าเนี่ยหมูบางไอ้ปล่อยคลิปไปกะบางเทื่อย่ำแรงมาตอบทีเดียวบางทีมือนึงตอบมือต้องมือก็ยังบ่เสร็จ แล้วก็รอเป็นอีกมือหลังเพราะว่าจังใดเขาก็เอาเอาเอาสะดวกเจ้าของไว้ก่อนเนี่ยก็สุขภาพร่างกายเนาะก็ก็ตามนั่นละว่ากันไปเอาบ่ต้องไปซีเรียสกับเอ่อ เกิดขึ้นทุกเม็ด หว่านลงกี่เม็ดเกิดขึ้นทุกเม็ด เฮ็ดหยังคือกันโอ้ยสู่สู่ย่อมย่อมเลยแล้ว มีอัน นั่นเบิ้งนี่นี่สองสามคนในนี่แหละแต่ว่ามันฝนหนาอยู่แล้วหนาสุดเยอะสุดของประเทศอยู่แล้วเนาะทางทางทางใต้ไม่ ฝนเขาไม่รู้มีทุกฤดูเอาว่างั้นเถอะของทางใต้นะเนาะน้องสุพินเนาะอืมหนักมันเครียดก็คือเครียดตรงที่ว่าเราต้องต้องวางแผนด้วยไงทั้งทั้งคลิปด้วยทั้งเรื่องภาระด้วยแล้วหลานน่ะเพราะว่าลูกก็ไม่อยู่ยายสังอยู่อ่ามื้อนี้ก็จังไดหลังจากลงไหลแล้วได้บัตรเพราะว่าจะ ฝากไปตากผ้าตากผ้าแล้วก็จะไปรับไปแล้วขึ้นรถแล้ว bye bye แล้วประมาณน่ะไปรับหลานตื่นเช้าเออยายคิดคิดพ่อแล้วสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังหนูน่ะว่ายายอยากจะบอกหนูจะหนูคือตื่นเช้าแท้มันเป็นจังไหนตีสี่หนูกันยังว่าเนาะนี่แหละว่าได้ไปหากตามนั้นโอ้ยินดีด้วยแย่รุ่นเราเราเลี้ยงรุ่นเลยไหมเรา <laughs> เลี้ยง เลี้ยงรุ่นเลยเอาให้ดูเมื่อกี้ ขออนุญาตนะคะ ไม่ต้องคอมเมนต์มาได้มีแค่มารับชมมาให้กำลังใจก็ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากมายแล้วค่ะเพลงทำคลิปมี เอฟ ซี ขอมาก็เลยได้ร้องเพลงทำคลิปก็เลยถือโอกาสไลฟ์เป็นไงบ้างคะอยากคุยแบบกันแบบสดๆอ่ะก็ก็ก็ไม่แต่มันก็ไม่ยังไงกำลังกำลังจะลงไหลย่ายลมอยู่ตั้งดาดฟ้าเบื้องลม อ๋อ ลมแห้งแห้งอากาศมันเย็นอ่ะลมปัญหาหรือเปล่าไม่รู้เขาก็เลยแบบยังให้บริการฟรีอยู่ยายสังอันนี้ยายสังก็คาดคาดเดาสวัสดีค่ะน้องสา <laughs> ยายเพื่อนๆทุกคนด้วยแหละค่ะเราก็ สู้ๆไปทำไปนะคะวันข้างหน้ามันยังไงมันก็แบบ อาจจะดีขึ้นกว่าวันนี้ <laughs> ก็อย่างว่าเราทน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 ห่วงห่วงตรงนี้แหละเป็นดูดูแล้วเป็นคนขยันมากๆล่ะค่ะเฮ็ดยังเฮ็ดอีดีตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะผ่าน stream หนูก็ไล่สดแบบ เริ่มที่จะบานแล้วค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มออกเริ่มพอได้เก็บกินนะคะแล้วนี่มุมนี้จะเป็นเคลเคลเคลตามเห็นอ่ะหนูสู่สู่โพดนะประมาณนั้นนะย่ายบางเบาไงอ่ะสู่คักเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ประมาณนั้น กันคลิปคลิปอ่าประมาณน้องสุเอ่อ น้องหนูพินหนูพินน่ะไปอยู่ทางใต้น้องสุพินเราได้มีครอบครัวเราน่ะหนูพินก็จะคือกันเนาะคนบ้านเฮาตามเห็นอ่ะหนูสู่สู่โพดนะประมาณนั้นน่ะย่ายบางเบาไงอ่ะสู่คักเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ประมาณนั้น กันคลิปคลิปเอาอย่างเงี้ยบางทีตอบวันหนึ่งยังไม่หมดก็มีค่ะแล้วไหนจะต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนอีกนะคะพยายามเต็มที่เข้าใจ พยายามแบบมีใจไม่เยอะเขาก็จะบอกนู่นนี่นั่นอะไรแบบแต่แต่วันนี้ดูแล้วยายสั่งดูแล้วดูรู้สึกว่ามองไปมันมองเห็นไกลอยู่แสดงว่าฝุ่นไม่เยอะขอขอให้หายไวๆเด้อลูกเด้อขอให้หายไวเด้อน้องเด้อรักษาสุขภาพน้องสุพินเนี่ยนึงอ่ะเฮาก็ เอาเจ้าของไว้ก่อนนึงเฮาก็ฮักโหมกับงานกับนู่นยายสั่งว่า อ่าคุณอุ่นพี่นัทนัชลีเขาแบบ มีคลิปเยอะยายสั่งไม่ก็มีคลิปตื่นแล้วตีสี่ตีห้าน่ะเป็นประจำอ่ะน้องสุพินน่ะ แล้วตื่นแต่เช้ายายยายก็ถึงห่วงแล้วก็เราเป็นคนที่แบบโหมขยันมากอ่ะยายยายกันยังว่าเนาะนี่แหละว่าได้ไปหาก็ตามนั้นโอ้ยินดีด้วยเย้รุ่นเราเราเลี้ยงรุ่นเลยไหมเรา <laughs> เลี้ยงรุ่นเลยกันยังว่าเนาะนี่แหละว่าได้ไปหาก็ตามนั้นโอ้ยินดีด้วยเย้รุ่นเราเราเลี้ยงรุ่นเลยไหมเรา <laughs> เลี้ยงรุ่นเลยไปไม่คิดเยอะจะได้ไม่เครียดโอ้ใช่ใช่ <laughs> ประมาณนั้นค่ะอ่าก็เลยแบบ เมื่อไหร่จะผ่านเร็วก็คือเราจะได้มีกำลังใจอีกขึ้นมาอีกใช่ไหมคะอะไรด้วยนะคะขอนั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆเวียนหัวขอนั่งก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆเวียนหัว ลมแรงมากลมแรงมากเลย เดี๋ยวเขามาก ที่ก็ที่ทำคลิปอันไหนลงได้ก็ลงไปมีกระถินเนี่ยนี่เมื่อเช้าก่อน สองคนใครเนาะสวัสดีทักทายค่ะ <laughs> คุณ คุณ <laughs> ยายสั่งอ่านไม่ออกด้วยตามเห็นอ่ะหนูสู้สู้โพดนะประมาณนั้นน่ะยายบางเบาไงอ่ะสู้คักเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ประมาณนั้น กันเฮ็ดคลิป สวัสดีทักทายกันได้นะคะใครผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้นะคะ ไม่ขอพูด <laughs> มองไม่เห็น ขนาดตามสบายแต่ย่ายกับลงแล้วย่ายกับไปตามนั้นแหละค่ะย่ายแค่แค่นั้นเฉยๆขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะแต่สักพักย่ายกับลงไปลงไปก็จะไปรับหลานแล้วพี่นัชลีเป็นเป็นยังไงบ้างคะผ่านกี่เดือนแล้วอ่ะ ช่วงเนี้ยเหรียญไม่ขยับนะเหรียญเหรียญเหรียญยายสั่งไม่ขยับไป ลงหน้าโรงเรียนเลยช่วงนี้เขายังให้บริการฟรีอยู่ช่วงจะเป็นช่วง จะถ้าถ้าถ้ายายสั่งขึ้นจากศูนย์ราชการนนท์ไปหากรมชลเนี่ยแบบ อ่าให้ร่างกายเนี่ยป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย หลายประมาณนั้นนะช่วงนี้นะคะจังได้กับ หนักมันเครียดก็คือเครียดตรงที่ว่าเราต้องต้องวางแผนด้วยไงทั้งทั้งคลิปด้วยทั้งเรื่องภาระด้วยแล้วหลานน่ะเพราะว่าลูกก็ไม่อยู่ยายสั่งอยู่ สองคนใครเนาะสวัสดีทักทายค่ะ <laughs> คุณ คุณ <laughs> ยายสั่งอ่านไม่ออกด้วยกันยังว่าเนาะนี่แหละว่าได้ไปหาก็ตามนั้นโอ้ยินดีด้วยเย้รุ่นเราเราเลี้ยงรุ่นเลยไหมเรา <laughs> เลี้ยง เรื่องรุ่นเลยเนาะขนาดยายหาสิบหกหาสิบเจ็ดยายยัง ยายยังมานอนตื่นเช้าเท่าหนูนะแต่นะยายนั่งตีห้าประมาณนั้นก็มีบ้างนะแต่ถามว่าเป็นบางมืออยู่บางเทื่อนึงคลิปไปเรื่อยๆก่อนนะคะประมาณนั้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆก่อนถ้าเหนื่อยวันไหนก็ยังว่าแหละสู้สุดๆ ไล่แน่บ่ไล่แน่นะทุกคนนะแล้วแต่โอกาสเหมาะเนาะค่ะยายสังก็อาทิตย์นี้ก็เพิ่งจะมาไล่เนาะ เพิ่งจะมาไล่แล้วแต่คือพอขึ้นมาเทิงดาดฟ้าบ่อึดแนวเฮ็ดเว้าง่ายซะทางใต้นะเขาเจ้ามีแนวเฮ็ดทางบ้านเฮาก็บ่แม่นว่าอันนั้นบ้านเจ้าของบ้านเฮานี่คือว่ามันแรงงานแรงเงินมันบ่ค่อยมีเนาะทางใต้เพิ่นบ่อึดแนวเฮ็ดมาจังซั่นเนาะเดินทางตลอด ยายสังอยู่กับหลานสามคนตลอดเลยสวัสดีทักทายโอ้แม่เพียงใจ สวัสดีค่ะ <laughs> แม่เพียงไหนบ่ได้จะมือสองมือแล้ว ยากบ่มีเวลาหอดตอบคอมเมนต์บ่มีเวลาหอดอีหยังอย่างหลาย อย่างอีหลียายสัง สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนยายสังทุกคนทุกท่านไม่ได้ หลายมือแล้วเอาน้องสุพินก็ยัง ก็ยังนอนหน่อยแท้แต่คือน่าเป็นห่วงก็จังว่ามื้อนี้เด้นะแต่เว้ากันนอนหลายๆอย่างยามเว้นก็มีเวลากับพักผ่อนหนูไลฟ์หรือก็เป็นนานๆทีเหมือนยายยายก็อาทิตย์ละครั้งสองครั้งแล้วแต่สะดวกด้วยเวลาก็ไม่ได้กำหนดแล้วแต่ตัวเองสะดวกอาทิตย์หนึ่งครั้งสองยังคือกันโอ้ยสู่สู่ย่อมย่อมเลย แล้ว มีอัน นั่นเบิ้งนี่นี่สองสามคนในนี่แหละแต่ว่าหลายๆกำลังกำลังจะลงไหลย่ายลมอยู่ทั้งดาดฟ้าเบิ้งลม อ๋อ ลมแห้งแห้งอากาศมันเย็นนะลมนะคะขอบแต่ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจยายสังก็จะไลฟ์ไลฟ์เนี่ยนั่นอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งอาทิตย์นี้ยายสังยังไม่ได้ไลฟ์เพิ่งจะมาสวัสดีค่ะฝนตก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 น้องหนูพินโอ้คนคนไปอยู่ใต้คือมีแต่คนสวยๆ <laughs> นครศรีฝนตกไหมทางบ้านหนูทางใต้ฝนตกบ่ อยู่เนี่ยอากาศเย็นอากาศเย็นเย็นลงอยู่ใต้ก็คงฝนตกฝนเลยค่ะเรียนไม่ขยับ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ก็ ก็พยายามอย่างพี่ที่พี่บอกอะไม่เครียดก็พยายามปล่อย แห้งแล้วดูซิดูซิดูซิ อืมเก็บมาเลย กับว่าได้หลายอะ ว่าต้องหลายสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้ประมาณนี้แค่เป็นการเปิดการมองเห็นได้พบปะได้พูดคุยกับเพื่อนๆป่านี้ภาษาอังกฤษสวัสดีนะคะอ๋อแต่ว่าคุณนัชนาลีใช่ไหมคะ <laughs> แว่นตากันอยู่บนอยู่บนดาดยังยังยากด้วย ไม่มีเวลายุ่งยากกับลูกกับหลานกับครอบครัวอย่างว่าไม่ค่อยมีเวลา ไหนจะต้องประมาณนั้นแต่ก่อนทำคลิปไม่ค่อยพักเดี๋ยวนี้พักผ่อนเยอะค่ะไม่ซีเรียสแมนเนาะทางนี้อาจารย์ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วห้าพักย้ายก็คือตามที่นัชลีเป็นเป็นยังไงบ้างคะผ่านกี่เดือนแล้วอ่ะ ช่วงเนี้ยเหรียญไม่ขยับนะเหรียญเหรียญยายสั่งไม่ขยับปลูกไปปลูกไปก็ได้กินแล้วหนูตรงข้างหน้าข้างบนเนี่ยข้างตึกข้างๆเขากำลัง ทุบตึกจะเสี่ยงตอนนี้ยังให้บริการฟรีอยู่แต่ถ้าหากว่าจากกรมชลไปมีนบุรีก็จะเป็นช่วงที่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะคะก็ไม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกับว่าได้หลายอ่ะ ว่าต้องหลายสิบนาทียี่สิบนาทีก็ได้ประมาณนี้แค่เป็นการเปิดการมองเห็นได้พบปะได้พูดคุยกับเพื่อนๆยังยังยากด้วย ไม่มีเวลายุ่งยากกับลูกกับหลานกับครอบครัวอย่างว่าไม่ค่อยมีเวลา ไหนจะต้องยังแบบยังยังยังเป็นวัยที่แบบน่าจะแบบนอนหลับมากมายกว่านี้นะประมาณนี้นะย่าเห็นหนู